สวัสดีค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลังคนทำเทียนค่ะ อันนี้คือขบวนของวัดป่าใหญ่นะคะ นี่ค่ะ พี่น้องคะเบิ่งที่ละค่ะ เบื้องหลัง นี่เบื้องหลังไม่ใช่ว่าเราจะได้เห็นง่าย ๆนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ กว่าจะได้ กว่าจะเสร็จนะคะ ทุกอย่างแบบละเมียดละไมมากอะค่ะ
เป็นน้ำแบบไรเนี่ย ไม่อยากกินก็ซื้อมา โอ้ซื้อหันบ่ อยากกินซื้อให้ อยากกินน้ำอะไร
อืม หนูขอ นี่เข้าชมได้อยู่ใช่ไหมคะค่ะ
โอ้ยได้ครับเชิญเลยครับผม
ขออนุญาตด้วยค่ะ
ครับครับเชิญ
นี่ขบวนของวัดป่าใหญ่เลยมาจ้ะ พ่อเพิ่นแข่งมื้อใดนะคะ
เป็นจะร่วมวันที่19ครับ
รวมวันที่19คาดว่าเสร็จทันแน่นอนใช่ไหมคะ
โอ้ยทันครับ
ทันนะคะ
ก็ติดนี่นะเหลือแค่ ข้างหน้าครับกับข้างนี่
ค่ะ อ๋อ ข้างบนแล้วเบิดแล้วเนาะค่ะพ่อโอ้
เสร็จ แมนถ้าเสร็จนี่ก็คือ
ข้างบนเสร็จแล้วนะคะ
ครับข้างก็จะคือเอาหุ่นนี่ขึ้นกะเรียบร้อยครับ
จ้ะ
สำเร็จแล้ว ก็เก็บแบบนี้นะครับนี่ส่วนจังซี่นะ
ป๊าด ค่ะป๊าดพี่น้องเบิ่งนะคะ
ครับผม
เบื้องหลัง วิจิตรงดงามมากนะคะ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เคยมาเที่ยวงาน แห่เทียนเมืองอุบลก็มาเด้อค่ะ มีมันถึงวันที่20ค่ะ ที่จริงเริ่มตั้งแต่วันที่13เมื่อวานแล้วนะคะ ข้างบนนี่คือเสร็จแล้วนะคะ ขบวนวัดป่าใหญ่ค่ะมื้อนี้มาลุ้นรางวัลกันว่าปีนี้ วัดป่าใหญ่เราสิได้ลำดับที่เท่าใดนะคะ งดงามมากๆนะคะ ขนลุก นี่ค่ะเบื้องหลัง บ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ บางทีคนอุบลเองอ๋อมแอ๋มก็ยังบ่เคยได้มีโอกาสมาเบิ่งแบบใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ เราสิเห็นแต่แบบว่า ยามเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นเอาไปแห่นะคะ อันนั้นเราจะเห็นแบบความสวยงาม ไปแล้ว แต่ว่านี่คือเบื้องหลังจริง ๆ นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ จะพามาดู พี่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ เข้ามาเบิ่งกัน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วันที่19นี้คือ รวม ขออนุญาตนะคะ อันนี้ตัวอักษรนะคะ ชื่อวัด ตัวอักษรชื่อวัด วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นขนาดใหญ่ใช่ไหมคะพี่ที่ขนาดกลางเหรอมีใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมคะ ป้าพี่น้องอันนี้ขนาดกลางนะคะ จะมีคือการประกวดของแต่ละปีก็จะมีแบบ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ พี่น้องอันนี้ขนาดกลางด้วยค่ะ ขนาดกลางยังขนาดนี้ค่ะ รอดูขนาดใหญ่จะขนาดไหนนะคะ ดีใจมากที่วันนี้เดี๋ยวมีโอกาสมาเบิงพาพี่น้องมาชมเบื้องหลัง นี่ค่ะ หุ่นเทวดาเหล่านี้นะคะ ทางสร้างเฮาเพิ่นก็จะเอาขึ้นข้างบนให้ครบ ป๊าดวิจิตรงดงามค่ะ ทุกคนดูรายละเอียด งดงามมากๆนะคะ ถ้าเที่ยวงานแห่เทียนนี่คือต้องอุบลราชธานีเท่านั้นค่ะ ของจริงของแท้ ต้นตำรับนะคะ งานแห่เทียนป๊าดพี่น้อง ละเอียดมาก งานทุกชิ้น ละเอียดมากๆนะคะ โอ้ย โชคดีค่ะพี่น้อง มาช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่เทียนพอดีนะคะ
เขาใส่เวลา
ค่ะ
เขาบ่เขาบ่แม่นบ่
เขาบ่
จะแล้วถามผมน้องกัน แต่ว่าจะใส่ไล่ได้พี่
เขาจะบ่เป็นเฮา
เดี๋ยวจะใส่ไล่อยู่เด้มีไล่ขางมันอีกเด้
มีบ่
แม่น
โอ้ยไล่กัน
ยกคางมันอีกเด้
คิดหน้าแล้วเขาจะบ่เป็นเฮา
เอาอีกตัวละออกคางสินะออก ไหลไม่ใช่คางเลยเด้
มันสิเป็นปลานกเขาเลย
ไอ้ที่เดี๋ยวมันต้องนั่งก็ดีแต่ใต้ขีดมัน
หลายคนกินแล้วก็เปล่าเฮ็ดที่ที่ได้ไล่ข้างในลงมานะบ่ได้ขึ้นอีกเลย ผมติดอยู่
นี่ที่ดีได้พี่แต่ถามว่าผีคิดว่าที่ดีบ่
ถ้าจะชมแบบเสร็จจริงๆนะคะ วันรวมคือวันที่ 19 นะคะ เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวงานแห่เทียนอุบลเด้อค่ะ
ผมก็สิใส่ดีก็ได้บางทีป้าย
นี่ขนาดกลางนะคะ
ภาษีที่มันคือเปลือก
ขนาดใหญ่เลย อันนี้ขนาดกลาง
เปลือกสี ได้อยู่
วางแผนครับ เมื่อไหร่ครับข้ามมาอีกบ่เมื่อไหร่ข้ามมาอีก
ค่ะ สร้างเฮาเพิ่นกำลังวางแผนค่ะ ดูองศาดูมุมนะคะ ทุกอย่างเป็นงานศิลปะนะคะ และทำด้วยหัวใจ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ
ครับผม
นี่เป็นขี้ผึ้งค่ะ
ขูดสีขาวอีก
ขูดปูน
อ๋อตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ตัวที่มันเศษมันที่เรามัน
ที่เหลือจากการแกะแล้วก็เราก็เอามา
ใช่ เอามาต้มต้มแล้วมาทามันเป็นตัวยึด
อื ม
ตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละอันเดียวกัน
อ๋อเดียวกัน
แต่ที่เอาตัวที่ไม่สวยเรามาทา
อืม
เอาคัดเอานะ
ก็คือที่เหลือจากที่เราแกะนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เหลือที่มันไม่สวยแล้วที่มันไม่สวยไม่งามเราก็มาทาเอาต้มทาต้มทา
อืมพ่อคะแต่ละปีนี่ก็ต้องเปลี่ยนรูปใหม่ทุกเรื่องเรื่องใหม่เรื่อยๆนะคะ
เปลี่ยนทุกเรื่องครับเรื่อง ใหม่ทุกเรื่องทุกปี
ค่ะ
เปลี่ยนเรื่องใหม่ทุกปี
ป๊าดอันนี้แค่ขนาดกลางใช่ไหมคะ
กลางครับกลาง
ป๊าดขนาดใหญ่คือสิแบบ
ภายในมีวัดแจ้ง
วัดแจ้งเนาะคะ
แล้วก็วัดคุณแพน
อืม
แล้ววัดใต้ท่า
ค่ะ
มีห้าวัด
ค่ะป๊าดอันนี้ขนาดกลาง
ต้นกลางมีแค่
นี่ขนาดกลางนะคะทุกคน
ตะกลาง มีตะการ ตะการกับนี่ตะกลางแข่งกัน
ค่ะ
กับเนี่ย
ปีที่แล้ววัดป่าใหญ่เราได้ที่หนึ่ง
งานที่หนึ่งป้องกันแชมป์ตะการในที่สอง
ป๊าดปีนี้รักษาแชมป์ค่ะ
ครับรักษาแชมป์
แสดงว่าโจทย์ยากพอสมควรนะคะพ่อ
ครับ เขาก็ดูเรางานเราเขาก็ดูเราก็ดูงานเขาด้วย
ค่ะ
ดูแล้วก็เราขึ้นใส่เลย
ป๊าดโถ
แต่ละอัน
ทุกคนค่ะนี่คืองานรักษาแชมป์นะคะ
ครับป้องกันแชมป์
ป้องกันแชมป์
แต่ปีนี้ก็ส่งแค่สี่ต้น
ค่ะ
ปีนี้มีแค่สี่เมื่อก่อนมีแปดมีแปดมี10ต้นปีนี้เลยแค่สี่ต้น
ค่ะ ค่ะ
เขาไปอยู่แกะสลัก
อ๋อเขามีหลายประเภทเนาะจ้ะพ่อ
รุ่นกลางก็มีแกะสลักแกะสลักก็รุ่นกลางก็มีแต่ว่าเขาหันไปอยู่รุ่นกลางกันหมดแล้ว
อืม
รุ่นกลางคือแกะสลักไง
แสดงว่ารุ่นนี้เหลือแค่
สี่ต้น
สี่ต้นโอ๊ยหนูว่าครองแชมป์ได้แน่นอนล่ะ
สี่วัดแม่ มีม่วงมีตะการ
อำเภอม่วงนะคะ
แล้วก็นี่
ม่วงตะการวัดป่าใหญ่
วัดใหญ่แล้ววัดยังไง
แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งนะคะ
วัดสุปัตบอก
วัดสุปัต ป๊าดพี่น้องคะวันที่19นี้นะคะ
วันที่9รวมกันที่ทุ่งที่เมืองครับ
ใครอยากชมสดๆไม่ว่าจะเป็นขบวนไหนประเภทไหนค่ะ19เริ่มแต่เช้าเลยเนาะพ่อ
บอกครับ19เนี่ยเขาไปรวมอยู่ทงตอนค่ำ
อ๋อไปร่วมอยู่ธงก่อนตอนค่ำ
ครับ 20เริ่มแห่
โอเคค่ะเดี๋ยวส่งข่าวพี่น้อง FC นะคะวันที่19นี้คือวันรวมเทียนอยู่ที่ทุ่งศรีเมือง
ครับ
ช่วงค่ำนะคะพี่น้องนักท่องเที่ยวผู้ใดที่อยากมาเบิ่งแบบสดๆบรรยากาศสดๆส่วนวันที่20คือวันแห่ค่ะ หวังว่าปีนี้ก็บรรยากาศน่าจะดี
20 แห่2 วัน
แห่2วัน 20กับ 21 ป๊าดปีนี้แห่2มื้อค่ะ
20 20 21 ครับสองหมดที่เลย
ให้พี่น้องได้ชมแบบสดๆจุใจนะคะ
ชมกัน
เรียนเชิญเด้อค่ะผู้ใดบ่ทันได้เคยมาเบิ่ง20 21คือวันแห่นะคะ
ทีนี้ของในหลวงที่6รัชกาลที่10ไง72พรรษา
อ๋อฉลองให้เป็น2วันปกติก็แห่แค่วันเดียวเนาะพ่อเนาะ
เขาเลยฉลองให้ ครับ ครับอยู่งานเดียว
ค่ะป๊าด
พอครับ
พ่อขอบคุณมากนะคะพ่อ ปีนี้พิเศษมากค่ะแห่ให้พี่น้องได้เบิ่ง2มื้อค่ะพี่น้องคะ เชิญชวนนะคะในฐานะอ๋อมแอ๋มก็เป็นลูกหลานชาวอุบลนะคะ เชิญชวนไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ทางไหนภาคไหนหรือประเทศไหนถ้ามีโอกาสได้มาค่ะวันที่19ช่วงเย็นจะรวมผลงานรวมเทียนทุกประเภททุกวัดทุกสถานที่ที่จะร่วมแข่งร่วมประกวดร่วมโชว์ตอนช่วงเย็นอยู่ทุ่งศรีเมืองค่ะส่วน20กับ21นะคะแห่ค่ะ แห่ให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วเมืองอุบลค่ะ เบิ่งเผื่ออ๋อมแอ๋มแหน่เด้อค่ะ <chuckles> เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่อ๋อมแอ๋มไปทัวร์มินิคอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านหวังว่าทุกท่าน จะประทับใจนะคะ ดนๆเทื่อได้กลับมาอุบลก็พาพี่น้องมาเบิ่งเทียนการทำเทียนแบบ สดๆเบื้องหลังจริงๆนะคะ มีความสุขหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ